ในคลิปนี้นะครับก็จะมาต่อกันจากคลิปที่แล้วที่ได้ พาให้ชมตัวอย่างของแอปเบิกรับจ่ายวัสดุ ในวันนี้ก็จะ มาลงมือทำกันตั้งแต่ แรกเริ่มนะครับ แล้วก็ จะค่อยๆ เริ่มทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อาจจะ ไม่ได้เหมือนกับตัวอย่างที่ ที่ได้ ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ปรับเปลี่ยน นะครับผม โอเคครับ ใน ตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำการสร้างตัวฐานข้อมูลนะครับ ในตัว SharePoint ของ ผมเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ อ่าเรียกว่าเป็นสี่ สี่ Database แล้วกันนะครับ ก็คือจะมี Database ในส่วนของ อ่า ตัวฐานข้อมูลนะครับ ตัวที่เป็น รายการสินค้าหรือว่ารายการวัสดุนะครับ ในอันที่สองก็จะเป็นเก็บข้อมูลใน เรื่องของ สถานะการเบิกจ่าย แล้วก็ยอดคงเหลือนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนที่สามก็จะเป็นเก็บข้อมูลใน แบบฟอร์มใบเบิกนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มการรับวัสดุ กรณีที่ มีวัสดุเข้ามาก็จะมาเก็บในในแบบฟอร์มนี้นะครับผม โอเค พอเราได้ ทำการสร้างฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการ Import ตัว ฐานข้อมูลเข้ามาที่แอปของเรานะครับ โดยไปที่ Data ตรงนี้นะครับ ก็ เลือก Add Data เข้ามา เลือกตัว Connector นะครับ แล้วก็ ไปที่ SharePoint แล้วเราก็หาตัว ตัวฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ผมก็ Connect มาทั้ง สี่ ตัวเลย โอเค พอเราทำการได้ตัว Connector ฐานข้อมูลเราเรียบร้อยนะครับ ก็ กลับมาที่ตัว ที่ View นะครับ เราก็จะเริ่มทำแอปกันแล้ว ในส่วนแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด แอปเดิมควบคู่ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้มัน เหมือนคล้ายๆกันนะ ให้มันเหมือนกันละกันเนาะ โอเค ในส่วนแรกเนี่ยผมจะ ให้เป็น user profile นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อ ทีนี้ในส่วนของ user หน้าหลักของ user เนี่ยเราก็ อ่า อันนี้ผมก็จะตกแต่ง แบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มี ความสวยงามอะไรเท่าไหร่ ก็ วิธีหรือไม่ก็ผมอาจจะ แทรกตัวเทมเพลตสำเร็จรูปมาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลบลบตรงนี้ออกดีกว่า อ่ามันลบไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสกรีนแรกก็ ผมก็ new screen เข้ามานะครับ แล้วก็ มาที่ list นะครับผม เดี๋ยวลบอันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ โอเค อันนี้ผมก็จะได้ตัว หา user profile เข้ามานะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทำการ connect ฐานข้อมูลนะครับ โดยที่ ในส่วนของ user เนี่ย เราจะให้เขา เห็นข้อมูลการเบิกที่ ที่เขาทำการเบิกนะครับ ก็ผมก็เลือกตรงว่างๆนี้นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้น ตัว select data source นะครับ แล้วก็เลือกที่แบบฟอร์มเบิกวัสดุ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มันก็ยังไม่มีข้อมูลเนาะเนื่องจากว่า อ่า user ยังไม่ได้ทำการเบิกครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ สกรีนที่สองนะครับ ก็จะเป็นสกรีนในส่วนของการดูรายละเอียดข้อมูลนะครับ จากที่ อ่าพอมีรายการเบิกเข้ามาปุ๊บ เรากดดู detail นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้า หน้านี้ แต่ว่า เรายังไม่ได้มีการเบิกเนาะเราก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับ ผมก็จะ มาข้ามมาถึงในส่วนของ การทำนะครับ รายการสินค้าหรือว่ารายการวัสดุ ผ่านหน้าแอปนะครับผม ก็กลับมาที่แอปของเรานะครับ จากนั้นก็ new screen ผมก็จะใช้ตัว list เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเทมเพลตที่ รองรับ รูปแบบไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลือกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ฐานข้อมูลวัสดุ ตอนนี้ผมก็จะได้ข้อมูลที่เป็นวัสดุ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาปรับเปลี่ยน ชื่อนะครับ ให้มันดูสอดคล้องกับ รายการสินค้านะครับ รายการวัสดุ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น รายการวัสดุนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้านบนนิดนึงนะครับ ให้มันดูแตกต่างไปกับ ด้านบนนะครับ อันนี้ผมจะ ใส่เป็น อาจจะเป็น user อย่างเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ในหน้านี้ก็จะเป็น item ทีนี้พอเราได้ข้อมูลมาเราก็จะจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้มันเป็นชื่อที่สื่อถึงตัววัสดุนะครับ ในส่วนแรกผมก็จะให้มันเป็นหมายเลขวัสดุนะครับ ก็หมายเลขวัสดุเรากำหนดให้มันเป็นใน field ที่อยู่ใน field ของ title นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อก็จะเป็นในส่วนของ material ตรงนี้นะครับผม ผมก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นเป็นใน field ของชื่อนะครับผม แล้วก็นะครับจำนวนคงเหลือนะครับ ผมก็จะ copy ทีนี้ลงมาเลยอ่า copy ตัว text ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นนะครับอ่า quality นะครับผม จากนั้นก็หน่วยนับนะครับ ก็ copy แล้วก็ตัวอ่า location จัดเก็บวัสดุนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ได้หน้าตาของตัวรายการมาทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนก็สามารถที่จะจัดรูปแบบได้ตามใจชอบนะครับผมจะเห็นว่าตรงนี้มันเกยกันมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะขยับตัวตัวหน่วยนับออกมาหน่อยหนึ่งโอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อมาเราก็จะเอาตัวนะครับ checkbox เข้ามาอยู่ในในแต่ละรายการนะครับ ก็ผมก็จะลบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวการ์ดตรงนี้นะครับ ให้มันคุมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัว insert ครับ เลือกที่แท็บ input แล้วก็ตัว checkbox นะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวตัวอักษรตรงนี้ขึ้นมาผมก็จะทำการลบออกนะครับ ไม่ใช้ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนจัดรูปแบบให้ได้ตามที่เราชอบนะครับ อ่ะผมก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้ตรงนี้เลย ทีนี้เราก็ อ่ามีในส่วนนี้เนาะผมก็จะ Copy ในตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ โอเค จากนั้นนะครับก็มาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัว text ที่เขียนไว้ว่าจำนวนรายการก็คือ พอเราทำการติ๊กถูกในรายการที่เราเลือกเนี่ย เราจะให้มันนับจำนวนแล้วก็แสดงข้อความนะครับว่าเราเลือกไปกี่รายการนะครับ